ได้แต่เฝ้าอาวรณ์หลวงป้อเกยได้ปันศีลปันปอน เกยได้สั่งสอนหื้อโอวาท เกยได้หยาดน้ำหมายตาน มาละตังปู่อาจ๋ารย์กรรมก๋านถ้วนหน้าละ ลูกศิษย์ลูกหาได้เป๋นกำพร้า บ่มีใผมาปกครองมาละตังศรัทธาหื้อหม่นหมองเศร้ามาบ่หื้อได้ หันหน้าต้านเจ้าปอส่องหันแต่หุ่นจ๋ำลองและฮูปเจ้าตราบต่อเต้า ยาวาจีวังบัดนี้ศรัทธาตังหลาย ตังหนภายในและหนภายนอก มูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกา ตังหนภายในและหนภายนอกนั้น แล้วก็พร้อมใจ๋กับศรัทธาตังหลายมวลหมู่ญาติกาน้องจู้ใหญ่น้อยหญิงจาย ตังข้าราชก๋านหลายและป้อก๊า ศรัทธามวลหมู่พร้อมมีใจ๋กตัญญูกตเวทิตา กึ๊ดฮอดจับใจ๋สอดส่งสก๋าน เจิงได้อาราธนาเจ้าอธิก๋านวิทยวัฒน์แห่งวังวัดวังกวาง อำเภอวังจีน เมืองแป้ ผู้เอาใจ๋ใส่ จำนาญก๋านสร้างปราสาทหลังงามใสสรีระสังขาร ต้านเจ้าลูกศิษย์พระแผ่เผาศาสนา เจ้าวิทยวัฒน์กาจึงได้จักริสนาปราสาทงามวิลาสบวรงามบวรจะแหลมนา แถมต้องแต่นปฐวีป่องลูจีสอดใส่ตั๋ว ตรงสอดขวงไขว่เจียแป๋งวางหลัดลวด บ่หื้อคดเขียนไปมาโดยอันเจ้า ได้ริสนาตกแต่งตุ๊กตี้แห่งต๋ามก๋านตี๋นจองแป๋งวางตรงหีบงามประณีต สุวรรณเขาเสาโขงยันนาเทียงตี้คุ้มก้ำตี้ปงมันแป๋งพระพันพระเผา ขัดเขียนใจ๋หลังอาศัยมุกดีตั้งยองปี๋และกาบจัว ตั้งมุกออกหน้าตุกพันตั้งขันละลายใจ๋ขวบนาง หน้ากวบลานาง หน้ากวบหลังจองยอ หัวยองหลังกุมมา เอาอกอุ้มหลังใจ๋ขันความหงาย ทวนที่เลี้ยวลุดลีถึงไปประดับแดงคำงานลาย อากาศเลี้ยงประมาทมีวันกะบันใบคัดแนวหนีบจักเหือ จ้างลายลวดลีบลายดอกดวงเกี่ยวรอดบิดบันสอด บินตมเสาขอมประดับด้วยแก้ว ล้วนลาแล้วก็ด้วยคำแดงพงภายแสงด้วยโกด งามสโลดลังสีประดับด้วยมณีตกแต่งตั้งสีแจงจตุรัสลูกเทวดา เยินเดียงถีบตีนจับรีบประนมก่อนงามมาวอนสะแหลมลายจังแต้มนะ สัพพะอันมีตั้งโลกินนาลีแอนฟอนโลกินนาลอนย้อนหลังถือบุกผังดอกดวง กิ่งก้านออกแผ้วพาวลูปดวงดาวและอากาศลูปฟ้าหยาดจางหาวลูปนางสาวใส่ซอย เขิงหิ่งห้อยประตูโคงพายมันยง ข้าแผ่นซอยใบไหลมีตังตุกระตุงใจและตุงจอดจ้าง ยามและข้างสักคำข่าวและคำแดงด่างมนเลียงลานยานตามสิวสองงามยะหยาดลูป นาคาบ่วงบาทเกี้ยวเตียนลงเกี้ยวดอกดวงเกี้ยวกีดสิงมอมมาสิงมอมหมี มานี่ตั้งกินนาลีและที่ตำกุดหนักน้ำมงอามังกรลูกมาอัสดร ตอนองอาจโหบจ้างแก้วลาดจะคุณจรงามยังงอนยังแล้วใหญ่น้อยเผื่อ พังดาลายลูกงัวควายอาสุสลาดลูกนกกระจาดจาและหงสา ผู้มีข้าเตียวตีนถึงโหบจ้างมากินวังงาลูกพยัคฆาตนองอาจ ลูกเสียโคงหยาดยังไงลูกตัวกายเป็นกระตากระแตกระตาย นกเขียวไม้ฮักษาเดลิงอิงคันนิงและกาวีแขกเต้าปีเขียวขจี สัปปะมี หกงูลีและงูเขียวแม่ลา แม่นละลิ้นเกี่ยวเขียนาตั้งปักษาติสาบวนบาท บินมาบนดอก ดวงสนกากิ้วบินดอดซิวไปมาดอกปัฏฐาและกาป่า กาน้ำฝ่าเฟียงฟองลูกใจยองและเป็ดปาบลูกกะลาบและตาลตะวาลูกนกเขาและนกคุม มีเป็นซุ่มเป็นหมู่จับได้อยู่เนี่ยก่อนลูกกินนาล้อนหม่อมฟ้าง่ายยันยากา อาจารย์ไหนวันนี้มหามูลาศรัทธาก็มาแปลงปราสาทงามวิลาศประดับด้วย โธ่มากันแล้วเฮ้ย อันนี้ห้ำมือฝังมาได้เนอวันนี้ก็ใส่ไฟให้เรียบร้อย คณะศรัทธานะครับ อาติโยกันในบ้านในจอง ก็ได้เดินทางกันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็ขอ เรียนเชิญได้ไปร่วมกันทำบุญกินตานเด้อ